Presented by EA Creator Network. สวัสดีค่ะ เรามาพาซิมเปิดโรงแรมในเกม The Sims 4 โดยใช้ฟีเจอร์จาก Expansion Pack ใหม่ For Rent เริ่มต้นด้วยการลองย้ายเข้ามาในอพาร์ตเมนต์และศึกษาการเป็นผู้เช่าและผู้เช่าที่ดีอพาร์ตเมนต์ไทยโมเดลหลังนี้มาจากช่องของคุณเจวอนบัมคินนะมาซื้อบ้านร้างริมน้ำราคาถูกและเคลียร์พื้นที่ความสกปรกออก
ดีค่ะ นะคะ ให้หมด
ค่อยๆ renovate จนพร้อมเปิดเป็นโรงแรม ที่มีวิวบ่อบัวในห้องทานข้าว ยกเรือและรถขายลูกชิ้นมาเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าต้อนรับลูกค้าด้วยวิวทางเข้าสวยๆแบบนี้ในที่สุด
และเลย นี้
The Sims 4 ก็มีเมืองที่เป็นสไตล์ Southeast Asia แล้วค่ะ สิ่งที่เราชอบก็คือโคมไฟทั้งเมืองคือสวยแบบนี้เลยค่ะ แวบเข้ามาดูใน
ค่ะ
CAS ก็จะเห็นว่าชุดเต็มตัวของเขาก็จะมีดังนี้ค่ะ อันนี้จะออกเป็นสไตล์จีนนะคะ มีหลากหลายสีเลยที่เป็นลายดอกบัวก็มี นี้น่าจะเอามาเผื่อคนวัยชราค่ะเหมาะสมมาก และชุดเดรสเนี้ยยังเป็นลายเหมือนผ้าไหม จะเป็นเดรสสไตล์ reception โรงแรมหรูอะหรือจะเป็นสาวเท่อาชีพมันฉะนั้นโอ้นี้สวยอะน่ารักเสื้อของหญิงสาวเราก็ชอบความที่เขาดูมีความ highlight texture ให้มันคล้ายๆกับผ้าฝ้ายอะไรอย่างเงี้ย mix and match สนุกเลย เราให้น้องสร้อยมีนิสัยที่มากับภาคใหม่หมดเลยค่ะ เขาจะชอบการไปงานประเพณีวัฒนธรรมของเมืองมาก ถ้าขาดสักงานจะเศร้าทันที เป็นคนชอบขุดคุยเรื่องของชาวบ้านค่ะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม และนี่ก็ map เมืองใหม่หู ดูนี่สิ นี่คือวัด มา เราไปย้ายเข้าไปอยู่ที่นี่กันค่ะ กดเข้ามาพื้นที่ให้เช่า เราจะเห็นพื้นที่ว่างคือเป็นรูปสัญลักษณ์กุญแจค่ะ แล้วเราก็จะเห็นดาวแล้วก็ราคาต่อวัน What ห้องนี้ค่าเช่า 4,000 ล้านคืออะไร มา เราย้ายเข้าไปอยู่ที่นี่กันค่ะ 110 ต่อวัน ข้างล่างเราจะเห็นว่าเขาเซ็ตกฎไว้มากมายเลยค่ะ ค่อนข้าง strict ห้ามอยู่เกินจำนวนคนขยะ ห้ามล้น ห้ามเลี้ยงสัตว์ ห้ามเลี้ยงผี โอ้แทนแทนแทนทำไมมีแมวหนึ่งหน่อ ไม่ใช่ของดิฉันนะคะ ของใครเอ่ย ห้องอื่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีเฟอร์ค่ะ เพียงแต่ลักษณะมันจะเหมือน City Living ที่เราไม่สามารถมองเห็นห้องของคนอื่นได้ ถ้าเราไม่ไปเคาะหรือไม่โหลดหน้าจอค่ะ คือเพิ่งย้ายเข้ามา ก็มีขยะในห้องเลยงั้นเหรอ 110 ต่อวันก็เป็นราคาที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าเรามีห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่นอะไรในตัว detail ความถักความสานที่หัวเตียงก็คือ CC ดีๆนี่เองนะ แอบส่องเฟอร์ต่อก็จะเห็นว่าตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้ข้างเตียงเป็นอะไรที่ดีงาม และเป็นครั้งแรกที่เดอะซิมส์4ให้มีเส้นสีในการขีดแบ่งห้องค่ะ ห้องเราเราสามารถ move ทุกอย่างย้ายทุกอย่างได้หมดเลยอะเราจะเปลี่ยนอะไรไหมไม่คุณเดวอนสร้างมาดีแล้วค่ะ ไม่เปลี่ยน เราไปทักทายเจ้าของอพาร์ตเมนต์กันสิคะก็คือห้องข้างๆเราค่ะ เราจะมี option ใหม่อะเราสามารถที่จะ break in ได้นะคะ จะงัดเข้าไป จะแอบฟังเราต้องแอบฟังก่อนเข้าไปสิคะอีเขาอยู่กับใครอะหลังจากนั้นก็จะ pop up ขึ้นมาว่าไม่มี secret what คนอะไรไม่มีความลับใช่เหรอ แล้วอยู่ไหนอะคุณอยู่ไหนคะฮัลโหลไม่มีคนแล้วเมื่อกี้ใครขานรับเราอะ ghost ปะคะเสร็จแล้วถ้าจะกลับบ้านนะคะต้องคลิกประตูบ้านแล้วก็ go home ค่ะแล้วก็โหลดหน้าจอใหม่อีกรอบหลังจากทานข้าวเสร็จเราอาจจะลองไปเผือกห้องนี้ดูไหมคะและก็โหลดหน้าจออีกเช่นเดิม อันดับแรกตามธรรมเนียมก่อนจะเข้าก็ต้องแอบฟังที่ประตูก่อนค่ะว่าเขาอยู่กับใครวะเราจะได้ความลับอะไรอันมีค่าไปหรือไม่ เดี๋ยวนะ มีความลับค่ะ Back in the day I wanted to help out ความลับของนางคือนางเคยใช้ cow plant ในการดึงดูดลูกค้าให้กับร้านร้านหนึ่ง Didn't know it would get so out of hand. I couldn't supply its demand, so it began eating customer. มันใหญ่ซะจนกินอะไรก็ไม่อิ่มจนกลายเป็นต้องกินลูกค้าซะเอง It even ate the owner. So I enlisted help in making sure it was sent to a secret place where it could never hurt another sim. ฉันก็เลยส่งไอ้ cow plant ยักษ์นั้นไปที่ลับเพื่อให้มันทำร้ายใครไม่ได้อีกแล้วทำไมมันไม่กินหล่อน ดูสิดูสิหลังจากนั้นเราก็มา friendly introduce ค่ะ นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ ทักทายเลย เป็นไง จะเป็นเพื่อนรักกันแล้วทุกเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบเขาทำไมนางสร้อย นอกจากนี้ถ้าเรามาที่โหมด mischief นะคะ เราสามารถ spy on Kitty ได้ด้วยงั้นหรอ ดูซิว่ามันจะทำท่ายังไงคำว่าแอบทำไมเข้ามาในห้องนอนเขาเลย แล้วก็อะไร ถือกล้องส่องทางไกล ต่อหน้าเขาเลย เขาไม่รู้เลยมั้งพอได้แล้วค่ะกับคุณยายคิตตี้ เรามาที่ห้องนี้กัน ใครอยู่คะฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะดิฉันไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย นอกจากกล้องส่องทางไกลที่พร้อมเผือกเรื่องคุณค่ะ มีค่ะ My friends and family comes and go, passing me by, yet none of them even seem to notice that I'm stuck. นางบอกว่าน่าอายมากช่วงนี้นาง sleep walk นะคะ หรือว่าเดินละเมอ เพราะนางชอบฝันว่านางติดบั๊กอยู่ในสระว่ายน้ำนางบอกว่าฝันเหมือนจริงมาก หล่อนไม่ได้ฝันค่ะซิม หล่อนติดบั๊กในสระว่ายน้ำกันบ่อยจริง ๆ โอ้ เป็นการไหว้นะ เป็นการทักทายด้วยการไหว้ค่ะ ส่วนคนนี้เราจะแอบฟังแล้วก็ลอง confront about secret ไปเลยค่ะ นางทำท่าตกใจ หล่อนทำไมเผือกอย่างนี้ ใช่ค่ะดิฉันขี้เผือก บอกนางไปว่าเรารู้ความลับ และสามารถเรียกเงินหรือ blackmail นางได้ หรือสัญญาว่าจะเก็บความลับให้ตลอดไปสร้อยมี 2 ทางเลือกค่ะ แน่นอนสร้อยก็มีเป้าหมายชีวิตของสร้อยสร้อยต้องเก็บเงินนะคะ คนเราต้องทำมาหากิน ดังนั้นแล้วในโหมด malicious เลยนะคะ ชั่วร้ายสุดๆ คือ blackmail ไปเลยค่ะ เราบอกเอาเงินมาสิ เราจะได้ไหม 5,000 และเขาให้เงินเราค่ะ ให้มา ความลับนี้มันมีค่าเพียง100เดียวเองเหรอคะคุณคิม แบล็กเมลได้เงิน100เดียว นึกว่าจะกำหนดเงินแบบเป็นล่ำเป็นสันทีละพันได้ โอ้ นี่ไงคะ เจ้าของเรามาทักทายเขากัน อ่ะ น้องสร้อยก็ไหว้เจ้าของอพาร์ตเมนต์แล้วค่ะทำไมเขาไม่ไหว้เรากลับวะทำไมเขายืนมองเราเฉยๆอะกลับบ้านกลับบ้าน วันนี้ได้100ไม่แย่ไม่แย่ เดี๋ยวต้องหาวิธีหาเงินเพิ่มค่ะ2 ทุ่มกลับมาถึงบ้านและรู้สึกผิดหวังอะที่แบล็กเมลได้เงินน้อยมาก แต่วันนี้อยากมาลองใช้หม้อหุงข้าวเป็นครั้งแรกหม้อละ250 เฮ้ย เล่น rags to riches ดูไม่น่ายากเลยนะ เฮ้ย น้ำอ้อย มันเป็นภาคที่น่าตื่นเต้นตรงที่เราเห็นอะไรในความวัฒนธรรมของ Southeast Asia แล้วก็นึกถึงบ้านเกิดของพวกเรากันเยอะมาก ดูซิว่า rice cooker ทำอะไรได้บ้าง เมนู traditional ของคนมาเลเซียค่ะ คือ skill ยังไม่ถึงก็เลยทำได้แค่หุงข้าวอย่างนั้นหรือ ในขณะที่สร้อยดื่มน้ำอ้อยก็รู้สึกว่าน้ำนี่อร่อยดีนะ ไว้เราเอาเป็น welcome drink ให้โรงแรมเราตอนเราเปิดกันดีกว่า เขาไม่บอกว่าให้กินเลยนะคะเขาบอกว่าให้ release steam vent หรือว่าให้ปล่อยไอ้น้ำออกก่อน น่าทานมากหิวเลยค่ะ เนี่ยเห็นหอมดงหอมแดงเลยนะ ใบมะกงใบมะกรูด แล้วถ้ากินข้าวจากหม้อหุงข้าวก็จะได้moodlet พิเศษแบบนี้ด้วยนะคะ energize อ้าว นี่พวกเราไม่มี sink หรือเครื่องล้างจานใด ๆ เลยในครัวเดี๋ยววาง sink กันดีกว่าค่ะ สามารถ set sink type ได้ด้วย คือหล่อนอย่ามาล้างจานในนี้นะ ที่นี่เป็นของ bathroom เท่านั้น โอ้โห ลวดลาย sink ของแพ็คนี้ เสร็จแล้วเราก็ set sink type ได้นะคะ ว่าอันนี้เราจะเอาไว้ล้างจานค่ะ ขอบคุณค่ะ แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะแต่นางเลิกเดินไปล้างในห้องน้ำเป็นอะไรที่รู้สึกแบบอ๋อ finally. Hey friends, I was wondering if I could stay at your place for a few days. ห้องคุณอยู่บนหัวฉันเองค่ะ ห้องเราแบบเดียวกันเป๊ะอะได้เขาคงเหงา แล้วนางมีแมวอยู่ 4 ตัวนางไม่เลี้ยงแล้วหรอหรือยังไง ก่อนจะเข้านอนได้เงินอีกสัก100ก็คงดีค่ะ เขาเพิ่งมาก็คือเราก็คงจะแบล็กเมลเขาเลยงั้นเหรอ ฉันแอบได้ยินนะคะ โดยไม่ได้ตั้งใจแค่หูแนบประตูแค่นั้นเองค่ะ คุณต้องจ่ายเงินดิฉันมาได้หรือไม่คะ แล้วเราก็บอกคิตตี้แล้วค่ะว่าเราต้องการเงินเป็นข้อแลกเปลี่ยนค่ะ <gasps> ได้มาแล้ว เขาบอกว่าเราละเมิดกฎอพาร์ตเมนต์แล้วจะโดนไล่ออก Expect to pay a fine of 250 simoleons อ๋อเขาไม่ได้ไล่เราออกค่ะ เขาให้เราจ่ายค่าปรับ 250 อุตส่าห์แบล็กเมลมาได้ 200 นี่มันเวรกรรมติดจรวด งัดต่อจะโดนค่าปรับอีกไหม แบบนี้มันก็ไม่คุ้มกับการงัดหาความลับดิ ถูกไหม ตอนนี้กำลังมองซ้ายมองขวานะคะ แต่มันก็ดูเสียงดังจริงแหละทุกคน โอ้โห มันต่อมป้อมเลยอะสำเร็จค่ะ นี่ค่ะ มีเราสามารถไปค้นชั้นหนังสือเขาได้ว่ามีเอกสารอะไรน่าสงสัยหรือไม่ เป็นคนนิสัยไม่ดีค่ะ เจอ secret ที่ 2 1 คนก็มี secret ได้มากกว่า 1 อย่าง และต้องจ่ายเงินเรามากกว่า 1 ครั้ง <laughs> ไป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 กลับบ้านกันค่ะ ไปงัดห้องคิตตี้กัน What เราโดนค่าปรับอีก 250 มาค่ะ เราถอยกลับไม่ได้แล้ว เราได้เดินทางสายนี้แล้ว ไปงัดมันเข้าไปอีนาง เดี๋ยวเราไปผูกสัมพันธ์กับเจ้าของอพาร์ตเมนต์กันในวันพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4เวลาแบบมิดมิด <gasps> ทำไมเจคิตตี้มีแต่ความลับน่ากลัวน่ากลัววะเนี่ย เห็นแต่งตัวสีชมพูหัวจะรดเท้าเชื่อบ่ได้เลย So I snatched the briefcase and ran. What เจคิตตี้บอกว่ามองซ้ายมองขวาไม่เห็นใครก็เลย จกกระเป๋านั่นมาเลยค่ะ พอฉันเปิดกระเป๋าออกฉันก็เจอเงินมากมาย เจคิตตี้ อย่างที่คาดไว้ค่ะ notification แจ้งขึ้นมาว่าเราโดนค่าปรับอีกแล้ว ไม่เป็นไร อ๋อ สะดวกจังเลย เจคิตตี้อยู่บ้านเราพอดีเลยค่ะ เราบอกเลยว่าเราแอบไปคุ้ยของบ้านเขาแล้วก็ confront about the secret ค่ะ ไม่นะ เดี๋ยวนะคะ ขอ pause แป๊บหนึ่งในขณะที่นางกำลังจะ blackmail เจคิตตี้ property owner visit my god เขามาแล้วที่หน้าประตูแน่เลย เดี๋ยวขอทำการ blackmail ก่อนค่อยเปิดประตูให้กับพ่อหนุ่มเจ้าของอพาร์ตเมนต์แล้วกันค่ะ คือยังไงเจ้ก็คือจะไม่โกรธเราหรอ เราจะ blackmail กี่พันเรื่องเจ้ก็จะ happy งั้นหรอ นี่ค่ะ ของเงินเลยค่ะ เอาเงินมาจะดีๆ เราหยิบแบบไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังรักเราแล้วก็แถมยัง happy ด้วยค่ะ เจคิตตี้ต้องตาสว่างได้แล้วนะ นกไม่ได้อยู่ข้างพี่ตานะคะ Hi สวัสดีค่ะ <laughs> คุณมีเรื่องอะไรแหละคะ ครั้งนี้แค่เตือนนะ ครั้งหน้าจะไล่ออก วิตายโหดจังคุณผู้ชาย เขามาเช็คให้เรานะคะว่า sink ยังทำงานดีไหมอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราหว่านเสน่ห์นิดนึงค่ะทุกคนหว่านเสน่ห์และจีบติดจะเจคิตตี้ เจ๊เจ๊เจ๊ออกไปก่อน เจ๊นี่moment สำคัญฮัลโหลเจ๊ขอร้อง เจ๊คิตตี้ลูมีความลับเพิ่ม คือแค่นั่งคุยเล่นกับนางหลังจากเจ้าของอพาร์ตเมนต์กลับไปนะคะสองเรื่องนี้เราแบล็กเมลแกไปแล้วได้เงินมา 100 แต่คุยไปคุยมาได้รู้ความลับอีกเรื่อง feeling bleak in the Willow Creek ความลับไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยค่ะ รอบนี้เป็นแค่บอกว่านางไม่ชอบ Willow Creek เฉยๆเรารู้สึกว่าอากาศร้อนนะคะ วันนี้อยากจะเปิดแอร์ซะหน่อย อ๋อ แต่เรายังไม่มีเทอร์โมสแตทเทอร์โมสแตทของเกมก็คือตัวนี้นะคะ เราสามารถซื้อมาติดคู่กับแอร์ที่มากับภาคใหม่นี้และเราก็สามารถเปิดแอร์ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วเราก็สั่งเปิดแอร์ได้เลยค่ะ นี่ ตอนนี้มันก็จะทำงานแล้วอู้แล้วซิมเราก็ได้moodlet cooling breeze ด้วยค่ะ จากการได้ลมแอร์เย็นๆในวันที่อากาศร้อนๆและก่อนที่เขาจะมาทวงเงินเราอีกรอบนะคะ ซึ่งนางสร้อยไม่อยากจ่ายค่ะ นางก็เลยมาฝึก skill การจิจ้าโอ้ยยามใดจะได้ไปสร้างโรงแรมของตัวเองเนี่ยเงินเหลือ 99,000ละแล้วเราก็รู้สึกว่าเจคิตตี้อยู่กับเรานานเกินไปแล้วค่ะ เราก็เลยจะมาที่ calendar แล้วก็ลบเลยค่ะ cancel stay over ไปเลย นานเกินแต่เจ้เจ้จะอยู่ถึงวันศุกร์เลยเหรอ Charisma skill น้องเลเวล4แล้วค่ะ และก็เลเวล5แล้วค่ะ Charisma skill เพื่อเงินเพื่อเงินเราต้องทำได้ ไม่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 นะ skill ยังไม่ถึง 6 คือใกล้แล้วอะแต่เจ้าของอพาร์ตเมนต์มาแล้วค่ะ แล้วเขาหน้าตาโกรธมากอะความ Southeast Asia มันจะขาดไม้กวาดกวาดบ้านไปได้อย่างไรคะเอาไม้กวาดต้องมาวางประมาณตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็น mod นะคะ ไม่ได้มากับภาคใหม่นะ อะไรคือเป็นคนดีสร้อยไปกวาดให้พื้นที่ส่วนกลางข้างหน้าด้วยค่ะ โอเค และบ้านแล้วก็ข้างนอกก็สะอาดหมดแล้วนะคะ เราเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปให้เขาแล้วเราก็ไปต่อรองเขาเรื่องค่าปรับกันค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวมะม่วงให้เขากันค่ะ Quality poor เลยเหรอ เฮ้ยคือลืมดูว่าเราทำข้าวเหนียวมะม่วงไม่อร่อยไหมค่ะว่า มันก็จะมีหมวดหมู่ใหม่ขึ้นมานะคะ เวลาคลิกไปที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะมันจะมีคำว่า rental จะชมเขาว่าที่พักดีนะ จะบ่นว่าไม่ดีหรือว่าจะจ่ายค่าปรับเนี่ยแหละค่ะ เราต้องจ่ายค่าปรับสำหรับการเสียงดังของเรา นอกจากนี้เราก็สามารถที่จะโน้มน้าวเขาด้วยนะคะว่าเปลี่ยนกฎได้ไหมอ่ะ ได้ถ้ามาแบบนี้งั้นเราก็เดินหน้าเลยค่ะ แผนเราขอยืมเงินเล็กๆน้อยๆได้หรือไม่ เขาให้ค่ะทุกคน 500 พี่หนูก็มีเงินแล้วนะ ฉะนั้นแล้วหนูก็จะยอมจ่ายค่าปรับให้พี่แล้วค่ะอา pay fine ไปค่ะ เราขอนอนเตียงเขาได้ไหมกลับบ้านตัวเองไม่น่าจะไหวอะตอนนี้ง่วงมากเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ฝนไม่ตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไปทานข้าวแล้วก็วิ่งรอบเมืองดูบรรยากาศรอบเมืองกันค่ะ อ๋อ นี่คือเสื้อออกกำลังกายที่มีลวดลายวัฒนธรรมโอเคอะแล้วก็รวบผมนิดนึงโอเค พร้อมวิ่ง เอาละเราก็กำลังวิ่งรอบเมืองอู้ดูป้ายต่างๆสิ บรรยากาศแอบนึกถึงความเขียวของ Jungle Adventure เนาะมากลับจากวิ่งก็มา build skill อีกเช่นเคยค่ะ เราจะต้องยืมเงินก้อนใหญ่ให้ได้ เจ้าของห้องเช่ามาหาเราอีกแล้วอ่ะเขาเครียดนะคะที่มาหาเราหรือว่าเขามาทวงเงินที่เรายืมไปหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่มีจุดประสงค์จะคืนใดๆ <laughs> แล้วเราก็ขอเขาเป็นแฟนกันค่ะ โอเคเขาตกลง คือถ้าได้เป็นแฟนก็อาจจะยืมเงินง่ายหน่อยถูกไหม Trash Overload ปัญหาใหม่ค่ะ อะไรอีกเนี่ย โอ้ full จริง ๆ ด้วยค่ะ เหนื่อยมากนะกว่าจะหลอกเอาเงินจากแต่ละคนในอพาร์ตเมนต์มาได้ ฉันจะไม่โดนค่าปรับอีกรอบค่ะ no no ไม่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 นางมาอีกแล้วค่ะ property owner visit ค่ะ มันมาบ่อยจังเลยวะ ไม่นะเราโดนค่าปรับเพียงเพราะเราดูทีวีตอนตี 5 ในที่สุดค่ะ เต็มแล้วค่ะ เป็น smooth talker ค่ะ ไปพอเราสร้อยมายืมเงินทุกคนในอพาร์ตเมนต์นี้กันกำลังนึกว่าเวลา 6:50 บุญล้นไม่อยู่ห้องแล้วไปไหน มาเจอนางอยู่ที่กลางทะเลค่ะ มาค่ะอยู่ทะเลเราก็ตามมาทะเลค่ะ เพราะเราจะยืมเงิน ขอได้ไหมขอได้ไหม ให้ค่ะ ให้มา 2,000 ลาก่อย ลาก่อยค่ะ ขอกลับไปอพาร์ตเมนต์แล้วก็ยืมคนที่เหลือค่ะ สวัสดีเจคิตตี้ ขอยืมเงิน 2,000 ได้หรือไม่คะ เอาละได้มาอีก 2,000 แล้วค่ะ มี 103,000 โอ้โห แบบนี้ได้เงินเร็วได้เงินรัวกว่าตอนแบล็กเมลซะอีกค่ะ คือเจ๊สร้อยนี่ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยนะคะ ได้มาอีก 2,000 ค่ะ เจ๊คิมให้ มาเราไหว้สวัสดีเจเบสเตอร์ลิงกันค่ะ นางก็ไหว้กลับ จากนั้นเราก็ขอยืมเงินก้อนกับเจเบสอีกเช่นกัน เจเบสให้ค่ะ ให้ 2,000 ตอนนี้เป็นหนี้คนทั้งเมืองแล้วค่ะ เพื่อลงทุนกับธุรกิจ and it's starting to feel a lot like a curse บอกว่าเราจะต้องเล่นเป็นนักสืบแล้วแหละในการหาว่าสิ่งของที่คนทำของใส่เราเขาเอาไปไว้ไหนอ่ะ ภายในเวลา 24 ชั่วโมงไม่งั้นเราอาจจะตุยได้ ก็มีโอกาสที่หลายคนจะทำของใส่เรานะคะ เพราะว่าเรายืมเงินทุกคน อ๋อเขาบอกว่าเราสามารถที่จะทำลายมันก็ได้ แต่มีความเสี่ยงที่ว่าทำลายมันแล้วมันจะกลับเข้าตัวเราหรือเปล่า หรือเราจะเอามันเป็นลอยแม่น้ำใครโชคร้ายได้ไปก็ไปค่ะ เจอแล้วอ่ะมันค่อนข้างจะ obvious เลย มันค่อนข้างจะชัดเลย เรา melt away ดีกว่าค่ะ ก็คือลอยแม่น้ำคงคาไปเลย ไปไปไปมันเป็นเพราะเราไม่ตั้งศาลเจ้าหรือเปล่าวะ เรียบร้อยแล้วอ่ะ เราเอาของที่ถูกสาปไปละ5 โมงเย็นแล้วเตรียมตัวไปตลาด night market กันเขาบอกว่าเราได้มรดกเหรอคะ ได้มา 2,500 โอ้โห มรดกมาตรงเวลามากอะมีเงินเป็นแสนแล้วตอนนี้ นี่ไง กลัวไม่เด่นกว่าใคร ดูสภาพเราเป็น night market กับสภาพเพื่อนที่เราจะชวนสิคะ เราเดาว่า night market อยู่ตรงนี้ไหมอะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราอยากไปดู National Park นี้อยู่พอดีเลย โอ้โห สวยงาม ดูวิวนี้สิเราสามารถมาไหว้พญานาคได้ไหมอะอยากบูชาพญานาคค่ะโอ้จัตุรัสกลางเมืองเป็นดอกบัว นี่ค่ะ ตลาดปลาสดๆ เรามาตรงนี้ได้ไหม อันนี้อะไรคะ ลุงขายอะไรเอ่ยข้าวแกงหรือเปล่า น่าสนใจมาก โอ้ เป็นเมนูของเวียดนามนะคะ แต่งตัวเดิน night market ประหนึ่งขึ้นเวที ไฟเปิดแล้วค่ะ และมีคนแต่งตัวเลิศเวอร์กว่าเราอะเรายอมได้ไงเนี่ย เฮ้ย คุณขายอะไรอะทำไมมาเดินตลาดประหนึ่งมาคนเดียววะ เพื่อนๆไม่มากับเราเลยอะลูกแก้ว โอ้โหก็จะหาเงิน 200 ได้ไม่ง่าย อ๋อ ถ้าดูมุมสูงก็จะเห็นว่าบริเวณเนี้ยเขาติดไฟทั่วเลยค่ะ แล้วก็มีตลาดข้างทางเดินได้ทั่วเลย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของความ Southeast Asian จริงนะ รถขายหนมเบื้อง รถขายลูกชิ้นก็มาค่ะ ร้านนี้เขาบอกเขาขายเสื้อด้วยนะคะ เราลองซื้อเขาสักตัวดูสิ อ๋อ นี่ก็คืออันที่เราซื้อมาค่ะ ลวดลายมันก็จะวิจิตรมากขึ้นนะคะโห ได้มาแล้วค่ะ ตัวนี้ที่เราอยากได้ เราลองกดซื้ออีกตัวก็ได้มาเป็นตัวนี้ค่ะ หน้าร้อนน้องจะแต่งแบบนี้ค่ะ เฮ้ย นี่เรากะว่าพรุ่งนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จสบายๆ แล้วจะ move out ไปที่โรงแรมใหม่ แต่อยู่ดีเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็มาบอกว่าเขาจะต้องไล่เราออกค่ะ เพราะว่าเขาเบื่อหน่ายกับการที่เราไม่ทำตามกฎดิฉันแค่ดูทีวีตอนตี 3เขาก็หาว่าดิฉันเสียงดังอ่ะ อยู่ยากมากอ้าวโอเคค่ะ โดนไล่ออกไปเลิกกันเลยค่ะ ไปบอกเลิกเดี๋ยวนี้เลยพี่บุญล้นเป็นแฟนภาษาอะไรคะมาไล่ดิฉันออกจากอพาร์ตเมนต์เฉยเลยไม่ทำอะไรผิดซะหน่อย เป็นเวลากี่โมงทุ่มหนึ่งขอบคุณมากเลยค่ะที่มาไล่ดิฉันออกตอนทุ่มหนึ่งดิฉันจะไปที่ไหนอะโดนเตะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวลองให้นางเดินเล่นแถวนี้ดูนะคะว่ามีที่ไหน และเมื่อเดินเล่นไปเรื่อยก็รู้สึกเหมือนมีคนเรียก มีศาลพระภูมิเก่าๆอยู่ด้านหน้าด้วยอะมีใครไม่รู้วางน้ำแดงหรืออะไรก็ไม่รู้สีแดงไว้ แต่ทุกอย่างดูเก่าและก็ร้างไปหมดเลยค่ะ หยากไย่ขึ้นเต็มเลย และพี่แจ็คคะนี่แหละค่ะ เป็นช่วงที่น้องสร้อยมองไปที่ต้นไทรแล้วก็เห็นเงาดำโผล่มาเป็นรูปเด็กค่ะสร้อยก็เลยเดินหนีมามุมนี้นะคะ เพื่อมาดูศาลพระภูมิว่ามีคนไหว้ถวายของบ้างไหมปรากฏว่าไม่มีเลยค่ะพอค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปพระเจ้าช่วย มีไฟเปิดไม่พอเราเห็นเป็นเหมือนผู้ชายมองเราลงมาค่ะ สถานที่ที่เจ้าที่แรงและรกร้างนี้เราเดาว่าราคาถูกแน่นอน แต่สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ดีมากเพราะว่าด้านหลังนะคะ ติดกับแม่น้ำแล้วก็มีสะพานสวยงาม แถมมองไปยังเห็น sanctuary โบราณแบบนี้ด้วยค่ะ เป็น feel เหมือนด้านหลังได้วิวประวัติศาสตร์ มีแม่น้ำแล้วก็มีภูเขาค่ะ เราลองมาดูกันสิว่าสถานที่นี้ถ้าเราซื้อเข้าอยู่เนี่ยมันจะถูกแค่ไหนคะ อย่างที่เราคิดค่ะไม่แพงจริงด้วย 38,000 ก่อน renovate หรอ ซื้อแล้วจะเหลือ 89,000อ่ะไปค่ะ อย่าได้กลัวฮึบ และเราจะขอแทรกจบ EP นี้ที่ตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้รู้สึกค้างแต่อย่างใดเลย ด้วยความที่เราไม่ชินกับภาคนี้แล้วก็จัดการกับ mod อยู่นานกลายเป็นว่าพอมานั่งตัดเนี่ยมีเนื้อหาที่แน่น ๆ อีกหลาย part เลย เราก็เลยตัดเอา part นี้มาให้ดูกันก่อนในวันจันทร์นะคะ เพราะไม่งั้นคงจะเป็นคลิปยาวแต่ว่าอาจจะเสร็จวันพุธแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ part 2ตามมาติดๆในวันพรุ่งนี้วันอังคารที่ 19 ธันวาค่ะ เวลาเดิมหรืออาจจะก่อนเวลาเดิมนะคะ ถ้าไม่ติดอะไร หวังว่าจะ enjoy part นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็กำลังใจนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าในอีกแป๊บเดียวค่ะ